ต้องเตรียมของไปคลอดเชอรีนก็พร้อมมาก
เราก็สามารถวางอันเนี้ย <laughs> มีเด็กร้องตัวเนี้ยคือตัวที่จำเป็นมาก
แล้วเชอรีนนี่ ต้องเตรียมไปด้วยไหมเนี่ย
แล้วก็จะมีอีกยี่ห้อหนึ่ง เลือกที่จะปั๊มนมที่โรงพยาบาล
ทำอย่างเงี้ย ผิดด้านมั้วะผิดด้าน
ป้านี่ไม่ได้เรื่องเลย
ตอนนี้ปายก็ท้อง9 เดือนแล้วต้องเตรียมของไปคลอดเชอรีนก็พร้อมมาก
ใช่ วันนี้เราก็ถือโอกาสได้เก็บของทำคลิปวิดีโอให้ดูว่าเราเตรียมอะไร
ต้องเตรียมของอะไรบ้างก็จะมีประสบการณ์ในการเตรียมของนะครับว่าต้องใช้อะไรจริงๆหรืออันไหนไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใช้อันนี้คือจำเป็น
ใช่
ไดชินะครับ
พอท้องแรกคือเราไม่ได้เตรียมคาร์ซีทเลย อุ้มกลับบ้าน แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัย เพราะว่ามันต้องนั่งรถ แต่ทีเนี้ยพอท้องที่สองเราก็เลยสิ่งเนี้ยก็คือจำเป็นมากๆสำหรับ
รู้ละ อันดับแรกเลยที่ต้องซื้อนะครับคาร์ซีทคลอดที่โรงพยาบาลปุ๊บนั่งคาร์ซีทปั๊บน้องจะได้ชินซึ่งคนแรกเนี่ยเราไม่ได้เตรียมไว้กว่าจะมานั่งเนี่ยก็ใช้เวลาพอสมควรเราเริ่มรู้แล้วทีนี้เราเลยเตรียมคาร์ซีทเป็นยี่ห้อไดชินะครับอันนี้ซึ่งตอนนี้น้องเชอยึดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ นั่งเลยใช่ ใช่ นั่งอยู่
ของน้องนะลูกเราก็ต้องมีคาร์ซีท2อันเพราะว่าน้องเชออันหนึ่งแล้วก็ของน้องอีกอันหนึ่งนะอันนี้ก็คือน้องเชอยึดเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้ baby cot
อันนี้เราก็เลือกมาของ Baby Hill นะคะ ข้อดีของมันก็คือสามารถตั้งไว้บนอันนี้ได้ผ่าคลอดแล้วเจ็บแผลกลับมาเงี้ย เราก็สามารถวางอันเนี้ย <laughs> มีเด็กร้อง เราสามารถวางอันเนี้ยบนแท่นยึดได้เลยนะ
แท่นวาง
ใช่
นี่
ก็คือเขาทำออกมาเพื่อสำหรับเด็กทารกโดยเฉพาะ แล้วก็อำนวยความสะดวกคุณพ่อคุณแม่ ตัวนี้มันสามารถช่วยทำให้การกดไหลย้อนได้ แล้วก็สามารถโยกได้ก็คือ
นะครับ พอตัวเนี้ยข้างล่างจะมีตัวนี่พี่เบมา
ใช่ที่ทำให้การกดไหลย้อนเนาะ
ใช่ตัวนี้
ถอดตัวนี้ออกมันก็จะสามารถทำให้โยกได้ โยกซ้ายโยกขวาให้น้องหลับเพลินๆ
โยกซ้าย โยกขวา
โยกซ้าย โยกขวา โยกซ้าย โยกขวา
แล้วก็วัสดุที่ทำออกมาก็คือป้องกันการหายใจไม่ออกสำหรับเด็กทารก
เบาะเนี่ยจะมีรูนะครับทำให้หายใจได้คล่องขึ้น
คล่องนอนกับลูกเนี้ยก็สามารถดึงเฉพาะอันเนี้ยออกมา แล้วก็ปรับให้มันพอดีกับที่นอนเราได้เลย เวลาให้นมก็ถอดซิปออกมานะคะให้นมลูกได้เลย
กึ๊บ ปรับได้อันนี้คือ
ใช่
Baby Cot นะครับอันที่ต้องเตรียมไปโรงพยาบาลมีอะไรบ้าง
ไปใส่กระเป๋าเดินทางไว้แล้ว ใช่ ที่โรงพยาบาลเขาให้เตรียมก็จะเป็นพวกเอกสารเนาะ
มีอะไรบ้างเอกสาร
เอกสารก็จะมีบัตรประชาชนคุณพ่อคุณแม่เนาะ แล้วเขาก็จะมีใบกรอกให้ก่อนที่เราจะไปคลอด เขาจะให้เรามาก่อนแล้วเนี่ยไปได้มาแล้ว ไปก็แค่กรอกชื่อลูก กรอกข้อมูลที่โรงพยาบาลเขาจะไปทำเรื่องเข้าทะเบียนบ้านให้ เราก็ไม่ต้องทำอะไร โรงพยาบาลสามารถทำให้เราได้เลย สิ่งสำคัญที่จะต้องเตรียมไป
ขาดไม่ได้เลยอะไรบ้าง
เนี่ย
หนึ่ง
อันเนี้ย
หนึ่งคือ
คราวที่แล้วเราแบบเอาไปแบบที่ผิด พยาบาลเขาเลยต้องไปซื้อให้ใหม่ก็คือตัวรัดหน้าท้อง หลังจากที่เราคลอดเสร็จเนี่ยก็คือทุกอย่างมันยังไม่เข้าที่ตัวเนี้ยคือตัวที่จำเป็นมาก
แล้วเชอรีนนี่ ต้องเตรียมไปด้วยไหมเนี่ย
สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คืออันนี้ไปเตรียมไปเผื่อที่จริงอ่ะแล้วแต่โรงพยาบาลนะว่าเขามีให้หรือเปล่า เครื่องปั๊มนมแบบพกพา อันนี้ก็คือไปใช้ตั้งแต่เชอรีนคลอด อันนี้ก็เผื่อไว้
ใช้ดีไหมอันนี้
ใช้ดี ส่วนใหญ่แม่ๆจะใช้กัน
อืม
แล้วก็จะมีอีกยี่ห้อหนึ่ง ป้องกันไว้เผื่อแบบคุณแม่แบบเลือกที่จะปั๊มนมที่โรงพยาบาลจนแบบเครื่องปั๊มนมของโรงพยาบาลหมด เราก็ดึงอันนี้ของเรามาใช้ได้เลย อันนี้แผ่นซับน้ำนมเอาไปเผื่อแบบน้ำนมเยอะที่จริงอ่ะแม่เพิ่งคลอดใหม่ๆน้ำนมจะไม่ค่อยมาหรอก แต่เราอ่ะเอาไปเผื่อแบบเฮ้ยเดี๋ยวน้ำนมเยอะเดี๋ยวน้ำนมซึมออกมาแล้วก็เอาอันนี้มาติดกับเสื้อในได้
อืม
ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็ไปนู่นไปนี่ไปนั่นได้ แต่อยู่ในโรงพยาบาลไม่ค่อยได้ใช้หรอกแต่เอาไปเผื่อไว้เฉยๆ
อืม ไหน สั่นแล้ว
อันนี้จะเป็นของละมุนนะคะ
อืม
แผ่นก็ค่อนข้างใหญ่พอสมควร
อันนี้ของที่รีวิวเนี่ยคือใช้จริงหมดเลยนะครับ
อันนี้ก็คือ
ไม่แน่อันไหนที่
อุปกรณ์สำหรับปั๊มนม ที่เตรียมไป
ขวดนม
นี่อันนี้ใส่น้ำนมเอาไว้
ซึ่งยังไม่ต้องใช้ขวดนมเพราะว่าเวลากินยังใช้ช้อนอยู่
เป็นแก้วแล้วแต่เขาจะให้เป็นแก้วป้อน
แก้ว แก้วป้อนยังไม่
หรือว่าใช่เป็นแก้วป้อน
ต้องใช้ขวดนม ก็อยู่ที่คุณแม่คลอดมาแล้วจะมีน้ำนมหรือเปล่า
ใช่ถ้าไม่มีน้ำนมเขาก็จะมีนมเสริมให้แบบที่
เขาก็จะชงน้ำให้ แล้วก็ต้องมีชุดชั้นในด้วยของคุณแม่
ใช่ชุดชั้นใน ต้องเอาออกมารีวิวไหมไม่ต้องหรอกนะ
<laughs> ไม่ต้องรีวิวเดี๋ยวจะน่ากลัว
แล้วก็จะมีเสื้อผ้าของไปเตรียมเสื้อผ้าของเด็กสำหรับ newborn ไป
นี่เหรอนี่อะไรอ่ะ
อันนี้สำคัญมากตอนออกจากโรงพยาบาลก็คือตัวที่เป็นผ้าห่อตัวทารก คือทารกอะขาดไม่ได้เลยก็คือผ้าห่อตัว
อืม
เขายังรู้สึกว่ามันเหมือนอยู่ในท้องในครรภ์แม่อยู่เขาก็เลยจำเป็นจะต้องใช้เพื่อเพิ่มความอบอุ่นแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยให้ลูกอะเพราะถ้าสมมุติว่าเราไม่มีผ้าห่อตัวแบบเนี้ย
อืม
เขาจะรู้สึกไม่ปลอดภัยเลยแล้วเขาก็จะร้องสิ่งนี้คือสิ่งสำคัญสำหรับตอนที่ออกจากโรงพยาบาลมาถึงบ้านนะคะ
อืม
ผ้าคลุมให้นมตัวนี้ก็คือใช้ตั้งแต่เชอรีนเลยคลุมอะไรก็ได้กันยุงกันอะไรให้ลูกก็ผ้าเช็ดตัวก็ไปเผื่อแล้วก็อ๋อที่สำคัญนอกจากอันนี้ก็ผ้าคลุมผ้าห่อตัวเหมือนกัน
เฮ้ยนี่ด้วยนี่ อันนี้จะมีทรายนะ
ใช่เอาไว้แบบทับใช่เอาไว้ทับหน้าอกน้องอันนี้ได้รับมรดกมาจากพี่สาวเชียงเขาซื้อมาอะไรเงี้ยใช้ตั้งแต่เชอรีนก็คือใส่เข้าไปตรงนี้เด็กเล็กหน่อยก็เอาขาใส่เข้าไปตรงนี้เขาจะแบบเหมือนอยู่ในท้องแม่ตรงเนี้ยก็ปิดเข้าไปทับหน้าอกแล้วก็ปิดปุ๊บปุ๊บ
ให้มันดูแบบอบอุ่นใช่ป่ะ ดูดิ อืมยังใช้ได้ยาวๆอืม
อย่างนี้ ก็จะรู้สึกปลอดภัย
อันนี้คือชุดของเด็กน้อยนะครับต้องมี
ชุดสำหรับ newborn ต้องมีถุงมือคนแรกอ่ะเอาถุงมือไปแต่ว่าไม่ได้ใส่
ถุงมือ คนละไซส์
ผลออกมาก็คือวันแรกมาเชอรีนก็เอาเล็บข่วนหน้าแล้วเห็นปะเห็นในคลิปปะคือเราก็ทำอะไรไม่ได้แล้วผิวเขายังบางมากเป็นรอยเลือดเลยแบบสองข้างเพิ่งคลอดอะเนาะเล็บเขาก็จะยาว
อืม
เราก็ยังตัดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ถุงมือต้องมีจำเป็นมาก
ขวดหน้าตัวเองใช่จำเป็นจำเป็นจำเป็นสำหรับ
นะครับแล้วก็ชุด
newborn นะคะ
newborn ก็จะเป็นตัวเล
ใช่ เนี่ยจิ๋วมากเลยแต่พอใส่จริงๆอะ
็กๆตัวจิ๋วๆ
newborn อะของเชอรินออกมา 2.5 เนาะแล้วน้ำหนักลดเหลือ 2.4 เสื้อตัวใหญ่ไปเลยคนนี้น่าจะแบบตัวใหญ่ไม่รู้จะใส่แบบได้เปล่าแต่ก็น่าจะได้
ตัวใหญ่เลย นี่เนี่ยนะ
นี่ชุดนอนชุดแบบห่อมือห่อเท้า
ก็เตรียม
แต่ที่จริงอะโรงพยาบาลเขาก็จะมีให้หมด
แต่นี่คือต้องเตรียมเอาไว้เผื่ออ
ออกจากโรงพยาบาล
อกจากโรงพยาบาลนะครับ
ใช่ไปก็เตรียมมา 2-3 ชุดเผื่อไว้เฉย
เตรียมเผื่อไว้เราจะไม่ได้เตรียมวันก่อนคลอดนะครับมันต้องเตรียมตัวก่อนที่จะคลอดสักประมาณเดือนหนึ่ง
ๆใช่ ใช่
เพราะว่ามันเผื่อเหตุฉุกเฉินนะครับมันก็จะหยิบกระเป๋าไปได้เลย
เผื่อฉุกเฉิน แล้วท้องแรกคือแบบเตรียมเยอะมาก ไม่รู้เตรียมอะไรอันนี้ที่แบบพอปั๊มนมเสร็จอะเผื่อออกตอนออกจากโรงพยาบาลแล้วยังไม่ได้ถึงบ้านอะไรเงี้ยเราน้ำนมแบบถึงเวลาปั๊มนมอะไรเงี้ยก็เอาไว้ใส่ซองใส่น้ำนมได้แปรงสีฟันยาสีฟันเอาไว้เผื่อให้คุณพ่อคนที่ไปเฝ้าเราเงี้ยให้เขาได้ใช้ได้ด้วยไม่มีอะไรคือน้อยมากเพราะว่าท้องแรกมีประสบการณ์
ท้องแรกเตรียมอะไร ซองใส่น้ำนม จริงๆมันไม่ต้องมีอะไรเยอะแยะมากมาย
คือแบบจะเตรียมไปเยอะคือไม่ได้ใช้สักอย่างเดียวอะนึกออกปะเตรียมไปเยอะเท่าไหร่ก็ไม่ได้ใช้สักอันนึงไม่ได้หยิบออกมาเลยอะไรเงี้ยก็เอาไปแค่แบบคิดว่าจำเป็นนี่อีกตัวหนึ่งนะคะ
แล้วก็ เดี๋ยว
ตัวหนึ่งอันนี้ซื้อมา ซื้อใหม่เลย
ซื้อมาเพื่อให้
ซื้อใหม่เพราะว่าคุณแม่ชอบโดยส่วนตัวแล้วก็คิดว่าแบบลูกน่าจะแบบสบายอ่ะ
เดี๋ยว เอา
คือต้องบอกว่า
ไงวะเดี๋ยว
ของ Baby Hill เขาดีจริงๆอะเนาะเชียงเนาะ
ลืม
ใช่ไหมเชียง
ใช่แป๊บนึง
อ้าวป๊ามันลืมว่าแกะออกยังไง
แกะไงวะ อันนี้ก็คือรถเข็นนะครับ
ใช่อีกอันหนึ่งที่แบบของ Baby Hill เหมือนกันอันนี้คือได้รับรางวัลจากยุโรปด้วยนะ นี่
นี่อาเชลีมานั่ง
จาก Queen Elizabeth อะไร
ซึ่งอันเนี้ยมันดีตรงที่มันเป็น baby cot ด้วย
ใช
ตอน่นี้ให้เชอรีนั่งแล้วเดี๋ยว สลับนะครับ
ใช่ออกจากโรงพยาบาลก็ให้เบบีนั่งตัวนี้แล้วก็วางไว้บนรถเข็นปิดคลุม กันเชื้อโรคได้
ใช่
อันนี้ก็ถอดออกมาง่ายเลยดึงสองข้าง
ดึงเนี่ยสองข้างปุ๊บ
ปุ๊บดึงออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นอันนี้ได้เลย
ออก
แล้วก็ดึงออก
เชอรีมานั่ง มาปีนขึ้นไป กลับหลัง
หันหลังหันหลัง
นั่ง
อึ๊บ
นั่ง เชอรีนนอนนะ
เดี๋ยวติดเข็มขัดก่อนนะคะ
ทำไง ปิดด้านปะวะปิดด้าน
ป้านี่ไม่ได้เรื่องเลย เดี๋ยวนะลูกนะ แป๊บนึงนะคะ เชิญนั่งดีๆก่อนค่ะ อึ๊บ นี่มันมีใส่ให้นะ อึ๊บ
บ้ามันมั่ว
ป้าไม่ได้เรื่อง อ่ะ
เชลีน
เชอไม่ค่อยชอบใส่แขน
อันนี้ เรียบร้อยเชลีนชอบมากคันนี้เพราะว่ามันนุ่ม
นี่
คือเวลานั่งเก้าอี้รถเข็นเนี่ย
ใช่
ก็เหมือนเสมือนว่าเราขับรถดีๆครับ นั่งรถดีๆมันต้องนุ่มๆสบายๆเชลีนพิงดิ
ใช่เวลาแบบ เจอพื้นผิวที่มันแบบไม่โอเคอย่างเงี้ย และอย่างเด็กคนเล็กอย่างเงี้ย คอเขายังไม่แข็งอ่ะ คืออย่างเชอรีนอ่ะ เจอพื้นผิวไม่โอเค มันก็ไม่เป็นไรเนาะ เขาคอแข็งแล้ว แต่คนเล็กเงี้ย เข็นไปแล้วแบบเจอแบบพื้นไม่โอเค คออาจไม่โอเคก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ตัวล้อมันอ่ะเหมือนแบบ
ใหญ่
ได้ล้อดีๆอ่ะ ได้ล้อดีๆรถเบนซ์อย่างเงี้ย คือมันแบบมันดีตรงเนี้ย แล้วก็มันสามารถช่วยทุ่นแรงในเรื่องของการเข็น ได้ด้วย คนเข็นจะรู้สึกเบา
เดี๋ยววันจริงจะไปรีวิวอีกทีนึงนะครับ
ใช
ว่าจะเปลี่ยนเป็น
่
baby cot
ใช่ แล้วให้เบบีนอน
อันนี้ก็คืออุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้นะครับสำหรับ เตรียมตัวก่อนคลอดว่าต้องเตรียมของอะไรที่จะต้องเอาไปโรงพยาบาลบ้าง
ก็ประมาณนี้
ใช่ไหม
ใช
ต่อไปช่องเราจะเปลี่ยนชื่อเป็นช่องเชอชายแฟมิลี่
่ เชิดชาย
น้องเชอ นะครับวันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ฝากไว้ด้วยนะครับ
กับทุกคนนะคะ
ขอให้ทุกคนที่เตรียมตัวก่อนคลอดนะคลอดอย่างปลอดภัยนะครับสุขภาพแข็งแรง
ใช
นะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับลาไปก่อนนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์
่ กด Subscribe
กด Subscribe ด้วยเชลินบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จุ๊บด้วย สวัสดีค่ะ